อีกเรื่องที่มีการพูดถึงในสภาก็คือเรื่องของเรือดำน้ำอันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้ท่านนายกก็พูดถึงว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีความจำเป็นต่อความมั่นคงของประเทศชาติเพราะท่านนายกยกตัวอย่างบอกว่ารู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีประเทศเพื่อนบ้านแอบส่งเรือดำน้ำรุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยฝั่งทะเลอันดามันนี่ครับเป็นข้อมูลที่เราไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเรื่องนี้ท่านนายกเนี่ยลุกขึ้นชี้แจงประเด็นเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำหลังจากที่คุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์นะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายเมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่าก็ต้องแยกแยะให้ออกสถานการณ์โควิดสถานการณ์ความมั่นคงสถานการณ์ของโลกเพราะการบริหารเนี่ยมันมีหลายมิติ ท่านนายกยืนยันว่าการมีเรือดำน้ำจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความมั่นคงทางทะเลของไทยมากขึ้นอย่างเช่นประเด็นการค้ามนุษย์ยืนยันว่าถึงแม้ประเทศจะสงบแต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วท่านนายกก็ยกตัวอย่างว่ารู้ไหมว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีการแอบส่งเรือดำน้ำรุกล้ำเข้ามาในฝั่งทะเลอันดามันและเราไม่มีอาวุธที่ทัดเทียมเอาไว้คานอำนาจ ถ้าถ้าหากไทยเนี่ยไม่ซื้อเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามนะครับถึงแม้จะไม่ต้องเสียค่าปรับให้กับประเทศจีนแต่การทำแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือและความมั่นคงของไทยเพราะไทยทำข้อตกลงซื้อขายแบบ จี ทู จี หรือรัฐต่อรัฐซึ่งมีพันธะข้อตกลงและเจรจาว่าจะซื้อสามลำมาโดยตลอดทำให้ได้ราคาที่ถูกลงมีการให้อาวุธยุทโธปกรณ์ครบถ้วน ท่านนายกยังยกผลประโยชน์ทางทะเลที่เราจะได้คิดเป็น ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทถ้าหากเทียบกับเงินที่ลงทุนไปมันก็แค่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่ามีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจและความมั่นคงเป็นอย่างมากครับ
ในเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราทราบว่ามีเรือรบประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาลาดตระเวนค้นหาชาวโรฮิงญาในฝั่งทะเลอันดามันโดยเขาไม่เกรงใจเรานะครับเขาเข้ามา ทางลับนะทางใต้น้ำนะ อันนี้ผมก็ไม่อยากไปกล่าวถึง นะครับสะท้อนภาพพลังอำนาจทางทะเลของกองทัพเรือ ถึงแม้ว่าประเทศจะสงบ แต่การกระทบกระทั่งกันนะครับก็ อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออาจจะเป็นสงครามแบบจำกัดคือเกิดเร็วสงบเร็วเจรจากันแล้วเลิกหรือจะอาจจะบานปลายไปอย่างเช่นในหลายภูมิภาคในเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้ามีการแย่งชิงดินแดน เรื่องปัญหาเรื่องสิ่งเขตแดน หรือแย่งผลประโยชน์ของชาติภายในทะเล และและในและบนบกนะครับ
ท่านนายกก็ยืนยันว่าเรือดำน้ำมีความจำเป็นต่อความมั่นคงของประเทศนะครับ